ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่วัดพัทธสีมานะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะมีงานพระราชทานเพลิงศพอดีตท่านเจ้าอาวาสนะครับ ชื่อว่าพระท่านอาจารย์จำเริญใช่ไหมครับ
ครับท่านจำเริญสิริธรรมโมหรือท่านพระครูสิริธรรมาภิรักษ์
อ๋อครับ ครับ ท่านมรณภาพนานยังครับ
อดีตท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดพัทธสีมา
ครับ
อดีตเจ้าเป็นท่านเป็นเจ้าคณะตำบลท่าซอม
ครับ
แล้วก็ ท่านมรณภาพไปตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายน 2563 ครับ
ประมาณ 5 ปี
5 ปีครับได้เก็บสรีระของท่านไว้ประมาณ
อ๋อครับ
5 ปี
อ๋อ
นะครับ
ทราบข่าวว่าพี่เคยเป็นเด็กวัดที่นี่ด้วย
ผมเป็นเด็กวัดที่นี่นะครับ
อ๋อคนดั้งเดิมพื้นที่
ผมเป็นคนบ้านวัดบ้านอยู่ใกล้ๆวัด แล้วก็เป็นเด็กวัดได้มีโอกาสที่ท่านพระครูนะครับ
อ๋อ
ท่านเคยเป็น
ครับ
เป็นผู้ที่ดูแลผมอยู่ด้วยเพราะเราเป็นเด็กวัดกันอยู่ตั้งแต่สมัย
อ๋อ
40-50 ปีที่แล้วนะครับ
อ๋อสมัยพระครูยังอยู่เป็นยังไงบ้างครับ
ผมก็เคยอยู่วัดที่นี่ครับ ตอนนั้นโอ้ท่านพระครูเนี่ยท่านเป็นคนที่มีระเบียบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับแต่ท่านจะเป็นคนสมถะ
ครับ อ๋อ อ๋อท่านดูไหมครับ
นะครับ ท่านดุครับ
อ๋อทำ
ถามว่าท่านดุไหมอย่างเช่นพวกผม
ครับ
ตอนหัวรุ่งจะอ่านหนังสือนะครับ
ครับ
เราเด็กวัดก็จะอยู่กันเต็มเพราะเด็กวัดมันเยอะมาก่อนนะครับ
อ๋อครับ
ตี 5เนี่ยท่านจะตื่น
โอ้สมัยก่อนนี่จะมีเด็กวัดเยอะ
จะมีเด็กวัดเยอะนะครับ ที่นี่มีเด็กวัด 20-30 คน
เมื่อก่อนวัดพัทธสีมานี่มีเป็นหลายร้อยปียังพี่
วัดพัทธสีมาผมว่าอย่าพูดเป็นร้อยเลยนะครับ
อ๋อครับ
ถ้าตามประวัติเนี่ยน่าจะหลักพันปีก็ว่าได้
โอ้หลักพันปี
นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตามตำราแล้วเนี่ยไม่ว่าผู้ที่จะก่อสร้างวัดไม่ตั้งแต่สมัยท่านลิมุยท่านลิติเนี่ยนะครับ
ครับ
นั่นคือดั้งเดิมเนี่ยมันน่าจะใกล้ๆเคียงกับการสร้างวัดพระธาตุวรมหาวิหารของจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ซ้ำไปนะครับ นั่นคือประวัติ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าดูประวัติแล้วเนี่ยผมว่าหลักพันปีเลยทีเดียววัดพัทธสีมาเนี่ยนะครับเพราะว่า
โอ้ครับ เรียกว่าเป็นวัดดั้งเดิม
ดูจากสิ่งก่อสร้างอย่างเช่นสระหอไตรที่อยู่กลางน้ำตรงนี้ครับน้อง
อ่าครับ
ก็น่าจะมีอายุร่วมๆเกือบพันปีเหมือนกันนะครับ
อ่าครับ ครับมาถึงวันนี้ทางวัดได้จัดพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูนี่คือเราเริ่มจัดยังไงครับ
ก็คือพอตอนนั้นพอท่าน ได้สิ้นบุญลงนะครับพอท่านละสังขารไปตั้งแต่วันที่
ครับ
12 พฤศจิกายนปี 63 เนี่ยก็ศิษยานุศิษย์คณะกรรมการก็มา นั่งประชุมกันว่าจะต้อง เก็บสรีระของท่านไว้นะครับสักช่วงหนึ่งแล้วเอาช่วงจังหวะที่เหมาะสม
ครับ ครับ
จังหวะที่ดีๆทุกคนมีความพร้อมกันหมดแล้วเนี่ยนะครับเพราะตอนนั้นรู้สึกมันจะมีเรื่องหลังจากโรคภัยไข้เจ็บคือโควิดเกิดมาด้วยแล้วก็อยากให้ทุกอย่างมันนิ่งๆก็เลย
อ๋อโควิด อ๋อครับ
ทางศิษยานุศิษย์นะครับกรรมการของพุทธบริษัทของวัดก็เลยมีการกำหนดในการที่จะ ทำพิธีพระราชทานเพลิงศพท่านนะครับโดยกำหนดในวันที่ 2 ถึงวันที่ 5 เนี่ยครับ
ครับเรียกว่าวันนี้มีผู้ใจบุญมาเปิดโรงทานมากมายด้วย
เยอะมากครับเยอะมากจนทางวัดต้องจัดที่ไว้แทบจะไม่พอนะครับคือ
ครับ โอ้ครับ พรุ่งนี้คิดว่า ค่าจะเต็มหมดเลยแน่
ผมเข้าใจว่าเนี่ยนั่งคุยกับท่านเจ้าอาวาสหรือคุยกับ ผู้ที่รับผิดชอบดูเนี่ยยังกังวลกันอยู่เลยนะครับว่า
ครับ อ๋อครับ
สถานที่ที่เราให้รับแขกตรงนี้น่ะอาจจะต้องวางเต็นท์เพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะว่าดูจากทุกคืนนะครับ
ครับ
2-3 คืนที่ผ่านมาเนี่ยผู้คนศิษยานุศิษย์นะครับหรือผู้คนโดยทั่วๆไปเนี่ยเพราะที่นับถือท่านนะครับเพราะท่าน
ครับ
พระครูเนี่ย
ครับ
ท่านเนี่ย เป็นสมณะมาประมาณ60กว่าพรรษานะครับ
60 กว่าพรรษา
เป็นเจ้าอาวาสของวัดที่นี่ร่วม50 ปีครับ
โอ้ครับเรียกว่า
เฉพาะที่เป็นเจ้าอาวาสที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นศิษยานุศิษย์ของท่านนี่ถือว่าเยอะมากแล้วก็
เยอะมาก
อย่างที่ผมเรียนไว้นะครับท่านเป็นพระที่สมถะนะครับ
ครับ
ท่านจะเป็นคนที่ เป็นสายปฏิบัติมากกว่านะครับเป็นปฏิบัติมากกว่าเพราะงั้น
ครับ
ที่สำคัญก็คือตรงนี้บ้านพัทธสีมาตรงนี้ครับมันเป็นชุมชนใหญ่ของหัวไทรที่หนึ่งก็ว่าได้นะครับด้วยความเก่าแก่ด้วยการที่มีผู้คนอาศัยอยู่เยอะๆนะค่อนข้างจะหนาแน่นเนี่ยนะเคยก็ได้
ครับ ครับ
ด้วยความเก่าแก่ด้วยศิษยานุศิษย์ที่ไปอยู่ที่โน่นที่นี่ต่างๆก็เลยมาร่วมงานกันเยอะมากครับ
ครับ เดี๋ยวสุดท้ายนี้หลังจากเสร็จงานแล้ว อยากให้พี่เชิญชวนคนมาเที่ยวว่ามาทำบุญที่วัดพัทธสีมาหน่อยครับ
ครับขอบพระคุณครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
โดยทั่วๆไปนะครับทุกท่านที่ได้ทราบข่าวนี้แล้วนะครับวัดพัทธสีมาเป็นวัดเก่าแก่ที่หนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างที่ผมเรียนเบื้องต้นไว้นะครับว่าอายุก็
ครับ
พอๆใกล้ๆกับวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารเพราะงั้นความเก่าแก่ของวัดเนี่ยจะมีสิ่งต่างๆนะครับที่เป็นมรดกของวัดอยู่มากมายนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสระหอไตรกลางน้ำไม่ว่า เมรุเก่านะครับที่เคยเป็น
ครับ
ที่ตั้งพระศพตั้ง พระศพของพระท่านชูเท่านะครับซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่คนทั้งภาคใต้รู้จักกันดีนะครับเพราะงั้นวัดพัทธสีมาเป็นวัดที่มีตำนานมายาวนานมากเพราะงั้นก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับเข้ามากราบการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรหรือมาดูมาเยี่ยมชมวัดพัทธสีมาตำบลท่าซอมจังหวัดอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยความยินดีครับ
อ๋อครับ ครับ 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 ขอบคุณมากครับ